สวัสดีครับผมนายพิพัฒน์สนธิมูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดสระครับผมนะครับขออนุญาตให้ ข้อมูลในเรื่องของผู้เสียชีวิตก่อนก็แล้วกันนะครับปีงบประมาณ 2566 นะครับมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ3รายนะครับแล้วก็ ปีงบประมาณ 2567 ปีนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตแล้ว2รายนะครับซึ่ง5รายที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เสียชีวิตที่ถนนมิตรภาพทั้งหมดนะครับดังนั้น3ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่เราโดยเฉพาะในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับผมดังนั้นมาตรการของรพ.สต.ซึ่งร่วมกับทางอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.นะครับก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับทั้งผู้นำชุมชนทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็หลักๆเลยก็คือในเรื่องของการเคาะประตูบ้านนะครับโดยช่วงก่อนเทศกาลเนี่ยนะครับเราก็จะมีการเรียกอสม.แต่ละหมู่บ้านมาแล้วก็ให้อสม.เข้าไปเคาะประตูบ้านนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านนะครับหรือว่าผู้ที่มีอาการมึนเมานะครับมีความเสี่ยงต่างๆนะครับก็ให้มีความตระหนักนะครับโดยเฉพาะ ในหมู่บ้านต่างๆนะครับดังนั้นก็ ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ ประชาชนนะครับทางตำบลกุดสระนะครับมีสุขภาพดีแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับแล้วก็ มีชีวิตที่ดีร่ำรวยทุกคนครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมนายพิพัฒน์สนธิมูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กุดสระครับผมนะครับขออนุญาตให้ ข้อมูลในเรื่องของผู้เสียชีวิตก่อนก็แล้วกันนะครับปีงบประมาณ 2566 นะครับมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ3รายนะครับแล้วก็ ปีงบประมาณ 2567 ปีนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตแล้ว2รายนะครับซึ่ง5รายที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เสียชีวิตที่ถนนมิตรภาพทั้งหมดนะครับดังนั้น3ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่เราโดยเฉพาะในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับผมดังนั้นมาตรการของรพ.สต.ซึ่งร่วมกับทางอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.นะครับก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับทั้งผู้นำชุมชนทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็หลักๆเลยก็คือในเรื่องของการเคาะประตูบ้านนะครับโดยช่วงก่อนเทศกาลเนี่ยนะครับเราก็จะมีการเรียกอสม.แต่ละหมู่บ้านมาแล้วก็ให้อสม.เข้าไปเคาะประตูบ้านนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านนะครับหรือว่าผู้ที่มีอาการมึนเมานะครับมีความเสี่ยงต่างๆนะครับก็ให้มีความตระหนักนะครับโดยเฉพาะ ในหมู่บ้านต่างๆนะครับดังนั้นก็ ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ ประชาชนนะครับทางตำบลกุดสระนะครับมีสุขภาพดีแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับแล้วก็ มีชีวิตที่ดีร่ำรวยทุกคนครับผมขอบคุณครับผม